ปลูกกี่ต้นครับ
ยี่ยี่สิบต้นครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับยี่สิบต้น
ก็ได้มาสามสี่เดือนตายหมดเลย
มันเป็นเพราะอะไรครับถึงตาย
ก็เชื้อราลงยอดครับ ลงยอดแล้วก็แห้งตายไป
ง่ายไหมปลูกทุเรียนครับ
โอ้ยากครับยาก ผมยอมละ <laughs>
ตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ พื้นที่ข้างหลังผมเนี่ย เป็นพื้นที่ของการเริ่มต้นหรือเริ่มต้นในการปลูกทุเรียนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ พื้นที่อยู่ตรงนี้ก็คือพื้นที่ประมาณ ไร่กว่าๆนะครับ ซึ่งได้มีการ ลงปลูกทุเรียนใหม่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น โดยปกติเขาจะปลูกทำพวก มันสำปะหลังไร่มันสำปะหลังนะครับ แต่ตรงนี้เขามาปรับพื้นที่ เพื่อจะทำสวนทุเรียน และก็ ในส่วนของพื้นที่ตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกชุกตลอดทั้งปีนะครับ มีความชื้นตลอดทั้งปีนะครับ ถือได้ว่า ฝนเยอะเหมือนกันนะครับพอๆกับทางภาคตะวันออกของเรานะครับ โดยพื้นที่ตรงนี้ประมาณสักหนึ่งไร่ และก็ ทุเรียนที่ปลูกก็ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับ โดยอายุทุเรียนตรงนี้ประมาณสักสองเดือนกว่าๆ แต่ว่าเป็นทุเรียนที่ ต้นโตแล้วนะครับ ใช้พื้นใช้ต้นพันธุ์ที่โตแล้วมาปลูกต้นก็เลยสูงขนาดนี้ โดยต้นพันธุ์ที่มาปลูกก็จะเป็นพันธุ์หมอนทองนะครับ การลงทุนต้นพันธุ์ตรงนี้จะซื้อต้นพันธุ์ประมาณสักต้นละ สี่ร้อยห้าสิบนะครับ ยี่สิบกว่าต้น แล้วก็คนดูแลสวนที่นี่ก็คือพี่ล่านะครับ ซึ่งแกเล่าให้ฟังว่า โดยจริงๆเนี่ยแกปลูกทุเรียนมานานแล้ว ประมาณสักเกือบห้าปีแล้วนะครับ ก็ลองผิดลองถูกมานะครับ พื้นที่ อ่าอีกสวนหนึ่งแกปลูกมาห้าปี ตอนแรกแกลงทุนปลูกทุเรียนนะครับ ก็คือปลูกเริ่มต้นปลูกคือยี่สิบกว่าต้น ผลก็คือการมาปลูกเนี่ยคือไม่รู้เรื่อง แกปลูกเหมือนกับปลูกแบบ ปลูกมะม่วงทั่วๆไปใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ดูแลเหมือนมะม่วงมะพร้าวที่เป็นพืชสวนทั่วๆไปนะครับ ปรากฏว่าตายนะครับ ไม่รอด ก็เลยลองผิดลองถูกศึกษาข้อมูลจากโซเชียล YouTube Facebook ต่างๆนะครับ ก็ได้ข้อมูลว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ลุ่มน้ำฝนตกชุกตลอดทั้งปี ต้นทุเรียนตายเพราะเกิดเชื้อรา รากเน่าโคนเน่าตายนะครับ แกก็เลยศึกษาหาความรู้ว่าทำไมมันถึง น้ำท่วมตรงนี้จะแก้ปัญหาไงก็เลย ดูข้อมูลจาก YouTube เขาบอกว่าต้องมีการปั้นโคก แกก็เลยต้องมาปรับเปลี่ยนพิธีโดยการ ปั้นโคกขึ้นมาเพื่อจะให้สูงกว่าระดับน้ำและก็ให้มีการระบายน้ำได้ดีนะครับ ปลูกกี่ต้นครับ
ยี่ยี่สิบต้นครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับยี่สิบต้น
ก็ได้มาสามสี่เดือนตายหมดเลย
มันเป็นเพราะอะไรครับถึงตาย
ก็เชื้อราลงยอดครับ ลงยอดแล้วก็แห้งตายไป
ตอนนั้นต้นเท่าไหร่ลงทุน
ตอนนั้นต้นละ ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
โอ้รวมทั้งระบบน้องระบบน้ำต่างทับปุ๋ยอีกเท่าไหร่
โอ้นับไม่ได้ไม่เคยได้จดเลยตั้งแต่ห้าเก้านะพี่ที่ว่ายี่สิบต้นเนี่ย
อืม
ห้าเก้าแล้วก็มาตายอีกตอนนี้ผมก็จะท้อแล้วตอนนี้ผมก็ลองเอาอีกยกยกหนึ่งผมมาปลูกหกศูนย์ ห้าเก้าหกศูนย์ผมมาปลูกหกศูนย์เนี่ยได้ได้สี่ปีกว่าสี่ปี
ง่ายไหมปลูกทุเรียนครับ
โอ้ยากครับยากผมยอมแล้ว
ถือว่าเป็นครูเนาะยี่สิบต้นเรา
ครับ แต่หลังๆมานี้ก็ไม่ตายนะปลูกหกสามปลูกสี่มาก็ไม่ตาย ที่ผมแปลงบนผมก็ปลูกสี่สิบต้นก็ไม่ตาย
คือลงเชื้อราแล้วเราดูยังไงที่ปลูกทีหลังที่มันไม่ให้ตายเพราะ
ก็
ดูแลไงครับ
ทีแรกผมปลูกที่เสมอแบบนี้ไงครับตอนนี้พอผมไปที่สวน บางเจ้าเขายกยกโคกอ่ะตอนนี้ผมก็เลยมาทำเลียนแบบเขา ก็ก็เลยรอดรอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆมา ก็ดูแลก็ดูแลเหมือนเดิมเลยฉีดยาใส่ปุ๋ยใส่อะไรนี่แหละ แต่ว่าเพียงแต่ดัดแปลงคือยกโคกตอนที่แรกปลูกที่เสมอไปนี่ ตายหมดเลย
ก็มันเป็นเชื้อราเนาะน้ำท่วมมาน้ำท่วมขังก็เป็นเชื้อรา แล้วพวกนี้มัน น้ำท่ามีผลไหมตรงนี้ฝนตกชุกมากครับ
มีมีครับโพงผมมันที่ต่ำน้ำมันท่วมตอนที่ผมยังไม่ได้ยกโคกตายมันแช่อยู่ประมาณสามสี่วัน
ไม่รอด <laughs> อ่าอีกส่วนหนึ่ง ถือว่าลงปลูกใหม่รอดแล้วครับตอนนี้ได้ห้าปีก็ จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับเหมือนว่าติดจะติดดอกในช่วงของปีนี้นะครับ ก็ลองดูว่าจะเป็นยังไง นะครับแต่แกบอกว่าอ่าช่วงนี้ว่ายากแล้วนะครับช่วงที่จะเอาดอกเอาผลเนี่ยยากกว่า นะครับเพราะว่าตอนปีที่แล้วเนี่ยแกบอกว่าแกเคยทำแล้ว แต่ว่า มันติดมันติดดอกแล้วแต่ว่าดอกร่วง มีปัญหาคือดอกร่วงผลร่วงก็คือได้ผลผลิต ตามสภาพนะครับ
ถ้าของผมมันเข้าสี่ปีห้าปีแล้วไง
โอ้สิบปีห้าปีนี่ก็จะได้ลูกแล้วดิ
ก็ปีกายติดดอก
ติดติดแล้วใช่ไหม
ติดดอก
โอ้
หลายต้นแต่มันเอาไม่ได้ครับมันพอมันติดดอกแต่นี่ใบมันร่วงเอ้ยใบมันแตกใบใหม่
อืม
แล้วก็สลัดลูก
ตรงนี้แกมาดูแลสวนให้ อ่า อีกสวนหนึ่งก็คือบอกว่า ก็ต้องเริ่มต้นใหม่วางระบบน้ำใหม่คือวางทุกอย่างใหม่เริ่มต้นของเป็นการทำสวนแบบใหม่เลยแหละไม่ได้แบบดูแลแบบตามมีตามเกิด ก็คือวางระบบน้ำ เตรียมพื้นที่นะครับโดยการลงทุนทั้งหมด ไร่กว่าๆก็ทั้งเตรียมระบบน้ำทั้งเตรียมที่เตรียมทางทั้งต้นพันธุ์ทั้งต้นพันธุ์ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าลงทุนสูงไหมผมว่าไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของการปลูกมันสำปะหลังอยู่แล้วก็แค่ทำปรับพื้นที่แล้วก็ยกโคกมันก็ไม่ค่อยสิ้นเปลืองในเรื่องของการปรับพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ปลูกไปกี่ต้นครับพี่
ของผมอ่ะ
ตรงนี้ครับตรงนี้
ตรงอ๋อตรงนี้ยี่สิบแปดต้น
อันนี้มันกี่ไร่ครับ
ของที่นี้ก็สองไร่แหละแต่ว่าปลูกจริงมันไม่ถึง
อันนี้กี่ปีแล้วกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
อุ้ย ยังไม่ถึงสองเดือนดีเนี่ย
แสดงว่าเอาต้นพันธุ์นี้มันเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาแล้ว
ต้นใหญ่แล้ว
ต้นใหญ่แล้ว ระบบน้ำตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคลองคลองธรรมชาติครับแล้วก็ท่อเมนสองนิ้ว แล้วก็แยกตามเส้นมานี่ก็ นิ้วครึ่งครับ นิ้วครึ่งแล้วก็โหลดขึ้นมาหาไอ้ต้นไม้นี่สี่หุนครับ
ในส่วนของการดูแลนะครับพี่ล่าแกบอกว่า ตอนนี้อายุสองเดือนเริ่มมีการแทงยอดขึ้นมาแล้วแกจะให้ปุ๋ยตั้งแต่ช่วงแทงยอดขึ้นมาใหม่ๆประมาณเดือนกว่าๆคือให้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับก็ค่อยใส่ก็คือใส่ประมาณสัก ขยุ้มมือนึงใส่มาเยอะใส่ รอบๆโคนต้นนะครับรอบทรงพุ่มนะครับแล้วก็ก่อนที่จะ ใส่ปุ๋ยก็ ทำความสะอาด รอบโคนต้นก่อนแกจะไม่มีการแกจะไม่ทำการแบบ ถอนนะครับเพราะว่ากลัวรากมันจะหลุดกลัวรากมันจะเสียหายเพราะว่าทุเรียนเป็นระบบรากตื้นนะครับตามที่ผมได้กล่าวมาในหลายๆคลิป แกจะใช้วิธีการตัด ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับแล้วก็ ทำการโรยปุ๋ย นะครับใส่ปุ๋ย ตอนนี้ใส่มาประมาณสัก สองครั้งแล้วนะครับนี่เป็นเข้าไปเดือนที่สองใส่นิดๆหน่อยๆไม่ได้ใส่เยอะด้วย
เดือนหนึ่งใส่ปุ๋ยสองครั้งครับ
อืมใส่ครั้งเยอะไหม
ก็ไปเยอะครับประมาณ หยุบสองหยุบสามหยุบกับมือครับครับเราก็ใส่รอบๆโคนไม่ให้ไม่ให้กันไม่ให้ใกล้โคนมันห่างคืบกว่า
สมหยุบมือนะ เป็นช่วงนี้เป็นปุ๋ยสูตรอะไรครับ
สิบหกครับ
สูตรที่หมกเสมอเนาะ แล้วฉีดยาอะไรบ้างครับเนี่ย
อ๋อยามันเป็นพวกไอ้แคลเซียมแคลเซียมแล้วก็พวกยาแตกยอด แล้วก็มันปุ๋ยทางใบด้วย ก็ฉีดยาก็เจ็ดวันฉีดครั้งหนึ่ง
ในเรื่องของการรดน้ำก็รดน้ำ อ่าเอาง่ายๆคือแกบอกว่าจากการที่แกลองผิดลองถูกมารดน้ำเยอะมากตอนแรกทั้งรดน้ำเยอะทั้งน้ำท่วมก็ตายเป็นเชื้อรานะครับรากเน่าโคนเน่าแต่ตอนนี้แกบอกว่า แกดูดินก่อน ถ้าดินชื้น ก็ไม่ต้องรดถ้าวันไหนมีฝนตก ก็ทิ้งไว้สักวันสองวันรดน้ำครั้งหนึ่งแต่ถ้าวันไหนฝนไม่ตกหรือว่าทิ้งช่วงก็วันละครั้งเช้าหรือเย็นนะครับแต่ส่วนใหญ่แกบอกว่าจะรดในช่วงเช้าเพราะว่า ช่วงเช้าเหมาะสำหรับการที่จะแบบให้พืชเตรียมตัวในการที่จะสังเคราะห์แสงนะครับ เหมาะเหมาะที่สุดสำหรับการรดน้ำการรดน้ำระยะเวลาก็ ก็บอกไม่ได้อีกแกบอกอยู่ที่ความชื้นของดินอีกอะ ถ้าทั่วไปก็ประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะครับ รดน้ำก็คือ
วันเว้นวันครับ
เอาเน้นวันเนาะตามสภาพดินเนาะ
ครับดูช่วงแล้งอากาศมันร้อนครับถ้าถ้าครึ้มหรือฝนตกก็สองวันลดทีหนึ่งสามวันลดทีนึงดูแต่อากาศครับ
เป็นพื้นที่ใหม่ของการทดลองปลูกนะครับเพราะว่าอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยไม่ค่อยมีการปลูกทุเรียนเท่าไหร่ การปลูกทุเรียนเนี่ยก็คงไม่ได้ปลูกแบบสัก ยี่สิบสามสิบ ไร่แต่ตอนนี้ก็ปลูกก็ทดลองปลูกประมาณสักไร่สองไร่ก่อนนะครับเป็นการทดลองแล้วก็ศึกษาข้อมูลนะครับ นี่ก็คงเป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรา หามาฝากพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าการปลูกทุเรียนหรือปลูกพืชแต่ละพื้นที่ มันไม่เหมือนกัน เราจะเอาแต่ละพื้นที่ ไปปรับเข้ากับอีกพื้นที่หนึ่งก็ไม่ได้เราต้องศึกษาหาข้อมูลในพื้นที่ดินแต่ละพื้นที่สภาพอากาศแต่ละพื้นที่แล้วมาปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่นะครับ คลิปนี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่มีพื้นที่ดินที่มีความชื้นฝนตกตลอดเวลามันก็คล้ายๆกับทางภาคตะวันออกนั่นแหละครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำการเกษตรและก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ